안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของมินนี่จาก (G)I-DLE กันนะครับมินนี่นิชาของเราหรือว่าคิมมินนี่นั้นในตอนนี้เนี่ยฮอตมากๆเลยจริงๆ กับงานใหม่นะครับกับพรีเซนเตอร์ของ webtoon นั่นเองในตอนนี้นะครับ webtoon thailand ได้มีการออกโฆษณาตัวใหม่มาที่มีพรีเซนเตอร์คนสวยเป็นมินนี่นิชาหรือว่ามินนี่จาก (G)I-DLE นะครับซึ่งมินนี่เนี่ยก็ได้มาโปรโมท 3 ซีรีส์ชื่อดังนะครับหรือว่า 3 การ์ตูน ซึ่งในตอนนี้นะครับทาง webtoon thailand เนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วก็ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับโฆษณาตัวใหม่ของมินนี่นะครับที่ออกมาเปิดเผยให้เห็นถึง webtoon 3 เรื่องเด็ดนะครับที่จะออกมาให้แฟนๆ webtoon เนี่ยได้ติดตามกันนะครับซึ่ง 3 เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เด็ดมากๆและมินนี่ของเรานั้นก็ได้มีการถ่าย ad โปรโมทไว้น่ารักมากๆเลย ซึ่งที่สำคัญนะครับที่แฟนๆเนี่ยพูดถึงแล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆแถมชมมินนี่กันมากๆเลยนั่นก็คือการแต่งตัวของมินนี่นะครับที่ทั้งใส่ชุดไทยใส่ชุดนักเรียนมัธยมนะครับแล้วก็มีชุดเจ้าสาวด้วยเป็นอะไรที่น่ารักมากๆแฟนๆเนี่ยดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยที่ได้เห็นโฆษณานี้ของมินนี่เรื่องแรกเลยนะครับสำหรับ webtoon นั้นเนี่ยก็คือวันทองไร้ใจในเรื่องนี้นะครับมินนี่ของเราได้ถ่าย ad โฆษณาโดยแต่งตัวเป็นนางวันทอง แต่ว่าไม่ใช่วันทองสองใจนะครับเป็นวันทองไร้ใจมินนี่เนี่ยใส่ชุดไทยพร้อมกับผมหน้าม้าสวยมากๆจริงๆนะครับเป็นชุดที่แฟนๆเนี่ยฮือฮากันมากๆเลยเพราะว่าไม่ได้เห็นมินนี่ใส่ชุดไทยแบบนี้ที่ไหนเลยนะครับรวมไปถึงนี่เนี่ยถือได้ว่าอาจจะเป็นที่แรกเลยที่มินนี่นั้นเนี่ยใส่ชุดไทยถ่ายโฆษณาแล้วก็พูดภาษาไทยทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับนอกจากวันทองไร้ใจแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มีการเปิดเผยออกมานั่นก็คือ เมื่อฉันต้องไปอยู่ในโรงเรียนชายล้วนนั่นเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยมินนี่ของเรานั้นก็แต่งชุดนักเรียนมัธยมต้นนะครับแถมยังแต่งชุดนักเรียนผู้ชายด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลุคของมินนี่ที่แฟนๆเนี่ยชื่นชอบแล้วก็บอกว่าน่ารักกันมากๆเป็นการแต่งชุดนักเรียนมัธยมที่น่ารักมากๆแล้วก็แทบจะไม่เห็นมินนี่เนี่ยแต่งตัวแบบนี้แล้วเพราะว่าตอนที่เดบิวต์เนี่ยมินนี่ก็อยู่ที่เกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีเพียงแค่รูป pre-debut ที่มินนี่นั้นถ่ายกับเพื่อนๆในประเทศไทยเท่านั้นนะครับในลุคนี้เนี่ยแฟนๆก็ชมว่ามินนี่เนี่ยหล่อมากๆเท่มากๆแล้วก็ cool มากๆแถมที่สำคัญนั้นเนี่ยการไว้ผมหน้าม้ากับการแต่งตัวแบบนี้ของมินนี่เนี่ยน่ารักมากๆยิ่งเป็นแฟนๆชาวไทยนะครับยิ่งชื่นชอบมินนี่ในลุคนี้มากๆเลยมีความ tomboy มีความน่ารักมากๆและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มินนี่เนี่ยได้ถ่ายโฆษณาโปรโมทไว้นั่นก็คือสามีคนนี้แจกฟรีให้เธอนะครับโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยมีความแปลว่าดราม่ามากๆเลยเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับแล้วดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมันมากๆเลยมินนี่ของเรานั้นเนี่ยก็แต่งตัวในชุดเจ้าสาวนะครับเป็นชุดเจ้าสาวที่สวยมากๆเลยมินนี่เนี่ยก็แต่งชุดนี้ออกมาได้ดีมากๆภาพ ad เนี่ยมินนี่ก็สื่อสารออกมาทางสายตาและก็สีหน้าได้ดีจริงๆเหมือนกับเป็นเจ้าสาวที่สวยแต่ว่าไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นะครับมีความ ร้ายๆมีความแอบซ่อนความร้ายเอาไว้ไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาหยุมหัวได้หยุมหัวมาฉันหยุมหัวกลับจ้าและ 3 ลุคนี้ของมินนี่นะครับกับการถ่ายแคมเปญใหม่ของ webtoon ในฐานะพรีเซนเตอร์นะครับก็ถือว่าปังมากๆทั้งมีการพูดภาษาไทยทั้งคลิปนะครับมินนี่เนี่ยก็เป็นคนไทยและก็ยังพูดไทยได้ชัดเจนมากๆจนทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยออกมาแซวนะครับว่าภาษาไทยของมินนี่เนี่ยดีขึ้นมากๆและก็เป็นคิมมินนี่ที่พูดไทยได้ชัดเจนมากๆเลยที่สำคัญนั้นเนี่ยแฟนๆบอกว่าลุคนี้ของมินนี่ทั้ง3ลุคเนี่ยสวยมากๆแปลกหูแปลกตามากๆแล้วก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆที่ได้เห็นมินนี่แต่งตัวแบบนี้แต่งหน้าแบบนี้นะครับโดยเฉพาะในชุดไทยและก็ชุดนักเรียนมัธยมต้นเนี่ยแฟนๆดูเหมือนว่าจะชอบกันมากๆเลยและสำหรับเรานะครับใน3ลุคนี้เนี่ยชุดไทยก็ต้องบอกเลยว่ามินนี่นั้นจึ้งมากๆและก็แปลกตามากๆเลยนะครับที่นานๆนานๆทีจะได้เห็นมินนี่แต่งตัวแบบนี้ยังไงเนี่ยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของมินนี่นะครับชื่นชอบลุคไหนของมินนี่กันบ้างใน3ลุคนี้ไม่ว่าจะเป็นวันทองไร้ใจเมื่อฉันต้องไปอยู่ในโรงเรียนชายล้วนแล้วก็สามีคนนี้แจกฟรีให้เธอ3ลุคนี้ชอบลุคไหนกันมากที่สุดของคิมมินนี่เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับรวมไปถึงในฐานะของพรีเซนเตอร์ webtoon โฆษณา ad นี้ในแคมเปญนี้เนี่ยทุกคนคิดว่ามินนี่ทำได้ดีขนาดไหนปังขนาดไหนจึ้งขนาดไหนทุกคนชื่นชอบแคมเปญนี้ของมินนี่กันขนาดไหนเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับเราเปิดโอกาสให้ทุกคนอวยมินนี่กันได้เต็มที่เลยเพราะว่าเนี่ยคือสิ่งที่ควรจะอวยจริงๆนะครับกับความสามารถของมินนี่และก็อีกหนึ่งความสำเร็จของมินนี่ในฐานะพรีเซนเตอร์จาก webtoon thailand ยังไงก็อย่าลืมติดตาม webtoon ทั้ง 3 เรื่องนี้กันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นวันทองไร้ใจสามีคนนี้แจกฟรีให้เธอแล้วก็เมื่อฉันต้องไปอยู่ในโรงเรียนชายล้วนทั้ง 3 เรื่องนี้เนี่ยน่าติดตามมากๆแล้วก็ดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับและในอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมินนี่ของเรานะครับในฐานะของพรีเซนเตอร์ webtoon หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันว่าจะมีอะไรออกมาให้ติดตามเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยมาเซอร์ไพรส์แฟนๆกันไหมนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องOMK KPOP ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอันยอง